ว่า
สัตว์
เออ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
มึง
มันอยู่แบบนี้
อ่ะเดี๋ยวกูเติมให้นะ
อยู่แบบนี้
เย็ดเค
มันไม่ใช่เขาก็อยู่ใกล้แต่
มันเป็น
พอไหมล่ะ
เพียงแต่เขาไม่ได้นอนกับตัวเองแค่นั้นน่ะตัวเอง
เมาละมั้งไอ้เหี้ย
ไม่ใช
คิดอย่างนี้
เดี๋ยวเรียนให้
่อนาคตมันอยู่ตรงไหน
เอาเพื่อน
อนาคตอะไรอ่ะ
เพื่อนแดกกูนี่
มันไม่ต้องมากำหนดอนาคตมันกำหนดกันได้เหรอ
แดกซะ เมา เมาแล้วมึง
กูก็เมาด้วยเปรี้ยวเอ้ยไม่เอา
เมาแล้วเข้าบ้านนะ อย่าไปเที่ยวไหนนะ รู้ไหมพอไหมไม่พอใช่ไหมเอาเติมให้ ศาสตร์ นะ นี่นะเติมให้อีกแดกแล้วของมึงคนเดียวเลยไม่ต้องไปแย่งใคร สัตว์ ไปไหนนะเมาดิเหี้ยเล่นเอียงสัตว์
พูดอะไรนะ
มึงถึงก็เอียงเลยเหรอเหี้ยเค
ตัวเองอยู่กับเขาทำไม
แดกนะเออ
ตัวเองชอบปฏิเสธทุกอย่างเป็นโรคอะไรวะ
เคเพื่อนเพื่อนรัก
ฮะ
เมาเอวินเมา
เขาก็รักตัวเอง
แล้วเขาก็รักตัวเอง
เมาชัวร์อย่างนี้เมาชัวร์
ทำใจ
เขาก็ต้องทำใจที่มันไม่ได้อยู่กับนอนด้วยกันอะไรแบบนี้
สัตว์ นี่เดินเอียงด้วย
แล้วตัวเองจะทำใจอะไรตัวเองจะหนีไป
สัตว์เอียงเลย <laughs> เป็นไงมึง
แสวงหาเพื่อแบบว่าให้ลืมกันเองเงี้ยเหรอ
ไอ้เหี้ย
ตัวเองคิดถูกเหรอ
ติดลมเหรอเอามึงเอาให้หมดนะ
เคยดูหนังบ้างไหม
เออดู
เคยดูหนังบ้างไหม
ดูเยอะ
เอาดิ
เออ
มีอีกหลายขวดนี่ มีอีกหลายขวดมึงเอานี่มึงกินให้หมดนะ
อืม
สัญญากับเขาอย่าง
สัญญานะเขาจะสัญญา
เอา
แต่ห้ามจากเขาไปไหนแค่นั้น
ไม่พอแล้วกูเติมให้อีก
ไม่หายใจ
ไม่เอาไม่ไปฉันไม่ยอม
เอา กินซะ
ยังไงก็ไม่ยอม
เติมให้เพื่อนรักโอ้โหนี่มึงแดกในขวดเลยเหรอ
ทนมาขนาดนี้ไปทนแค่ตรงนี้ทนไม่ได้
ไอ้เหี้ย ของจริงว่ามึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
มันก็ผิด
โอ้มึงจะไปทางไหนคะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ใช่ฝานี้
ต้องคิดก่อนเมาแล้วคิดออกมาก่อน
เอาเมาไอ้สัตว์
ฉันทำใจแล้วเวลาเธอเมา
เมาไอ้เหี้ย มันไปผิดกินผิดฝาแล้วพี่ นี่ฝานี้
คุยกับแมงสาบกัน
นี่ สัตว์
เปรี้ยว
ไปแล้วเหี้ยเมา เมา เมา